แค่ยอมปิดตาข้างหนึ่ง ไม่ต้องเข้าใจเรื่องราว และความเป็นจริงที่เธอและเขามีอะไรความสัมพันธ์ อ่ะ เริ่มแล้วเหรออ่ะก็เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับ FWC ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะวันนี้หลังจากที่เราทำบ้านหลังที่2ในปราสาท หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะช่างมัน ก็เนี่ยเห็นว่าเป็นคลังสมบัติ ของเราเนี่ยตอนนี้ก็ว่างอยู่เพราะว่าเรายังไม่มีของเยอะขนาดนั้นนี่เป็นไข่แล้วก็หญ้า เนี่ยโอ้โหเพียบของเยอะไปไหน ดู โคตรเยอะ โอเคก็วันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเอาเก็บก่อน <laughs> ตอนนี้เราเอาของเก็บก่อนแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวปุ๊บ เดี๋ยวใส่เข้าไปโอเคเราก็จะเอาข้าวเก็บนะเดี๋ยว เราจะได้มีข้าวกินกับเขาซะแล้วอ้อยใส่เข้าไปโอเคแล้วผมว่าจาก part ที่แล้วผมว่าจะทำฟาร์มแกะสีใช่ปะเฮ้ยผมว่าจะทำมันแหละ เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง craft อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้นี่กูอยู่ไหน ไอ อยู่นี่โอเคเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงว่าต้องทำเชือกใช่ปะ ต้องทำเชือกแล้วก็ เชือกลากแกะเข้าไปนะเราทำเป็นฟาร์มแกะสีกันเลยดีกว่าโอ้โห แต่ตอนนี้เราต้องหาสถานที่ก่อนเพราะว่าเราต้องเอาไว้ไกลๆหน่อย แต่ตรงเนี้ยผมว่าโอ้โหต้นไม้สูงมึงจะมาทำไมเนี่ย โอเคโอ้โห ตรงนี้มันเป็นทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อ่ะแล้วก็ต้องไปฟาร์มดินนะเดี๋ยวไม่ใช่ฟาร์มดินเนี่ยเรามีดินเยอะอยู่แล้วไปดูก่อนว่าเรามีดินขนาดไหน เอ้ย ก็ช่วงนี้ก็เป็นหวัดหน่อยนึงนะคือฝนตกทุกวันแหละกูตากฝนด้วย <laughs> กูพอดีว่าขับรถเล่นๆคือฝนตกอัดเลยกูนี่ มึงจะตกทำไมตกทำไมทุกวันทำไมอยู่บ้านกูแบบบ้านนอกกำลังจะปลูกข้าวทำไมแห้งแล้ง กูไม่รู้ <laughs> กูเลยเซ็งชีวิตโอเค ก็อันนี้ดิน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 อ่ะก็เอาดินไปถมนะถมที่ก่อนแล้วทำที่ให้มันดีๆนะเพราะว่าแกะของเราจะได้อยู่สุขสบาย เดี๋ยว ขอแดกแป๊บ โอเค เราว่าผมว่าจะทำประมาณตรงเนี้ยทั้งข้างเนี่ยแหละ ดีป่ะวะ <laughs> ตรงนี้แหละเห็นว่ามันโล่งๆดี ก็จะทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเราก็จะถมตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าตรงนี้มัน ไม่เอาไว้ทำอะไรวะ เพื่ออะไรถามหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอถมแป๊บถมแป๊บเด้เด้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจ็บเด้โอเค โอ้โหทำไมมัน อันนี้คือไม่ใช่รอยอะไรนะมันรอย creeper ระเบิด <laughs> แม่งทำไมมันระเบิดแถวบ้านกูวะเนี่ยอะระเบิดทำไมนักหนาโอเคแต่ขอถมให้ครบก่อนนะ แป๊บเดิงแป๊บเดิง ดูดิ โอ้โห ผมว่าผมไม่ระวังเองอะที่ creeper มันระเบิดแถวๆบ้านผมเนี่ย โอ้โห เซ็งเซ็ง ทำไมกูเซ็งขนาดนี้เนี่ย โอเค คือ <laughs> โอ้โห มันกูต้องถมขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห คือมันต้องถมเยอะมากอะคือแบบที่โล่งของเรามันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แล้วนะเราต้องตัดไม้ก่อนแล้วกันทำให้มันโล่งก่อนตรงนี้ โอเค ไม่น่าปลูกไม้แถวนี้เลยว่ะเราทั้งที่รู้ว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง แหม โอ้โห ดูต้นนี้ดิ จะเยอะไปไหน โอ้โห เยอะเกินไปละไอสัตว์ ไม้มันเยอะมากอะดูดิ คือมันให้เราใช้แบบไม่หวัดไม่ไหวแบบไม่หมดอะโอเค พอดีเลยเราจะเอามาคราฟรั้วพอดีเลย <laughs> มามึงมาพอดีเลยเดี๋ยวกูได้รั้วแล้วอะ โอเคแต่ขอตึ๊บ ตึ๊บปุ๊บเดเดเดปุ๊บปุ๊บ เน่โอ้โห ตีเข้าไปตีเข้าไปฟาร์มก่อน ตอนนี้เราก็ต้องถางพื้นที่ให้หมดนะ เพราะว่า เราจะได้มีที่โล่งๆในการใช้งาน เน่ ขอขึ้นแป๊บเดโอ้โหตึ๊บ เน่ เน่ ก็ช่วงนี้ก็ลงก็2คลิปเหมือนเดิมแหละ ไม่ต้องไปลง3แล้ว <laughs> คือขี้เกียจนะอะไรจะขนาดนั้น ไม่ได้ขี้เกียจหรอก คือมันต้องแปลงไฟล์นานอ่ะ และอีกอย่างคือแคมตาเซียใน Steam มันซื้อไม่ได้แล้ว มันซื้อต่อไม่ได้แล้วมั้ง ผมว่าอาจจะนะ อาจจะ เดี๋ยวโอ้โห รู้สึกว่าหญ้าเรามันจะโล่งเหลือเกิน อ่ะ ก็มีน้องๆบอกว่า <laughs> ให้กูสร้างบ้านอีกหลังไว้เป็นบ้านไม้ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่เป็นบ้านไม้ เป็นบ้านใบไม้ โอ้โห มึงจะโหดกันไปละ คือฝนตกทีนึงนี่กูนี่เปียกเลยนะ <laughs> อะไรขนาดนั้น อ่ะ ช่างมัน เดี๋ยว อ่ะ เราก็ต้องถางให้หมดกันนะ โอ้โห มันเยอะจังวะ ตอนปลูกทำไมมันไม่เห็นยากขนาดนี้ ตอนปลูกให้วางเฉยๆ แต่ตอนถางเนี่ยมึงดูดิ โอ้โห อ่ะ ก็เก็บให้หมดนะ เพราะว่าเราต้องเอาไปปลูกที่อื่นด้วย เราต้องแบบเป็นคนรักธรรมชาติด้วย เราต้องปลูกเพิ่ม นี่ โอ้โห กูเป็นคนรักธรรมชาติแต่เมื่อไหร่ โอเค เดี๋ยวขอใส่ อ่ะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ ให้ปลด เดี๋ยวนะ ก็ขอบใจนะ คนที่เป็นกำลังใจให้ คือให้ทำต่อไปเรื่อยอะไรเงี้ย คือก็ขอบคุณจริงๆ และอีกอย่างกูขอพูดในคลิปนี้อีกครั้งที่2คือ ผมไม่ได้มา cast เกมนะ คือ cast เกมคือการสอนเล่นหรือ อะไรสักอย่างนั่นแหละ สอนเล่นหรือแบบเล่นให้ดูว่าแบบให้ดูว่าเนื้อเรื่องเป็นไง แต่นี่ผมคือเล่นเฉยๆเล่นแบบ เล่นแก้เบื่อ เล่นแก้เซ็ง แล้วก็ถ่ายลงเฉยๆนะ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบเคร่งครัดอะ ไม่ต้องเป็นแบบจำเป็นต้องแบบ กลัวที่จะทำเหมือนคนอื่น กลัวที่จะแบบ จะทำ อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมาให้เครดิตคนอื่นเขาอย่างเงี้ย คือ มันไม่จำเป็นนะครับ แค่เล่นให้ดูเฉยๆเว้ย ไม่ได้แบบ ไม่ได้กูไม่ได้แบบไอ้อะไรวะสอนพวกมึงเล่นซะหน่อยคือ อ่ะเนี่ยแค่เนี้ยแค่เอาชีวิตรอดเนี่ย เด็กยุคเนี้ยใครๆเขาก็เล่นเป็นอ่ะคือเข้าใจปะคือแบบ เด็กยุคเนี้ยเขาฉลาดนะเว้ยคือเขาฉลาดอ่ะ คือแบบพวกมึงฉลาดเว้ยช่วยพวกมึงฉลาดขึ้นอ่ะคือแค่เล่นคอมเป็นก็ฉลาดแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแค่แบบเปิดคอมอ่ะพิมพ์ตัวหนังสือยังพิมพ์ยากเลย นั่นแหละกูก็บ่นไปงั้นแหละโอเค แน่โอ้โห คือไม่ได้ชมนะว่าฉลาดแหละคือแบบมันก็ต้องเล่นเป็นอยู่แล้วนะทุกคนอ่ะคือใครแบบดู YouTube เป็นก็ต้องเล่นเป็นนั่นแหละ <laughs> มึงดู YouTube เป็นแต่มึงเล่นไม่เป็นที่มึงจะเล่นเพื่ออะไร <laughs> โอเคก็ไอ้ทำประมาณสัก5อันใช่ปะในพื้นที่ประมาณเดี๋ยวขอขุด อันแรกก่อนอันแรกแล้วก็เอาไว้ตรงนี้นะ เนี่ยโอเคเดี๋ยวโอ้โหกูไปทำพั่วแป๊บ โอ้โหแล้วทำพั่วก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราไม่มีพั่วจะใช้ รับความเป็นจริงที่เธอและเขาอ่ะฟังเพลงไปก่อนนะแป๊บนึง <laughs> กูมาร้องเพลงกันโอ้โหลืมไปว่ากล่องสมบัติอยู่ฝั่งนี้คลังสมบัติเราอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ โอเค รับความเป็นจริงที่เธอและเขามีอะไรให้ความสัมพันธ์ ล่วงลงต่อไปข้างเดียว เหมือนกับต่อเวลาฉันแค่ข้ามวัน จะแก้เอากูโหร้องเพลงปุ๊บกูกดผิดปั๊บเลย <laughs> อะไรวะโอเคอ่ะก็ใส่พลั่วไปก่อนเอาพลั่วเหล็กนะเพราะว่าเราไม่มีเพชรขนาดนั้นเอาเรามีเพชร24เลยเว้ย ก็เอานี่ไปต้มก่อนแป๊บนึง ทองแล้วก็นี่ แล้วก็อ่ะ ครึ่งหนึ่งพอนะเพราะว่าเรามันต้องใช้เยอะเน่โอ้โหเราก็คล้ายๆจะเป็นมืออาชีพเลยนะโอ้โหนี่มีทองแล้วก็เหล็กหน่อยนึง เอาไปด้วยอ่ะ ก็ เด้โอ้โห ก็จะทำพื้นที่ประมาณโอ้โหฟาร์มไก่กูนะอ่ะจะดูผลงานฟาร์มไก่ผมนะเด้ดูนี่โอ้โห มันก็จะได้ไก่ดิบนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่ <laughs> เข้าใจมันเหมือนกันนะก็ไม่เข้าใจกับอะไรนะโปรแกรมนี้เท่าไหร่ไม่ใช่โปรแกรมเขาเรียกว่า ระบบนี้เท่าไหร่นะอ่ะ เด้โอ้โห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 รวยรวยรวยต้นไม้ <laughs> รวยต้นไม้ทำไปเดี๋ยวโอ้โหเพื่อ โอเคแล้วก็เอาอยากได้แอปเปิลนะตอนนี้อยากได้แอปเปิลมาก ว่าจะไปทำแอปเปิลทองทำ NPC นะ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไม NPC มันถึงหายไปอ่ะผมเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะคือผมจับมาประมาณ7ตัวแล้วคือมันเหลือตัวเดียวตัวนั้นเว้ย คือกูงงมาก 1แต่ละ3 4 5โห ต้องถมข้างล่างด้วยว่ะ ตึ๊บเดี๋ยวขอขึ้นก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่มีทางขึ้นโอเค อ่ะ ก็ทำประมาณพื้นที่6 คูณ 6ดีป่ะ มันน่าจะเป็น1 2โอ้ยกูละเซ็งชีวิต นี่อ่ะใส่เข้าไปโอ้โหเดี๋ยวกูจะออกใครเดี๋ยวทีนี้โอเคขอออกก่อนแป๊บนึง อ่ะ โอเคนะหนึ่ง เดี๋ยว1 2 3 4 5 6โอเค1 2 3 4 5 6เดแล้วก็ต้องถมนะถมให้หมด <laughs> คือกูต้องถมเยอะมากบอกตรงคือ อะไรจะขนาดนั้น มัน6 คูณ 7ดีกว่า เอา6 คูณ 7เลยแล้วกันแล้วแต่มัน โอ้โหดูดิดูดิกูต้องถมขนาดเนี้ยมึงคิดดูเอาดูโอ้โห คือหลุมใต้บ้านเรามันเยอะมากเว้ยตรงนี้มันเป็นแบบพื้นที่เหมืองอะพื้นที่เหมืองโดยเฉพาะเลย คือกูงงมากทำไมกูมาเกิดแถวนี้ อ่ะก็ช่างอะเราผิดเองที่แบบเลือกทำเลตรงนี้นะอ่ะ เดะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดะปุ๊บเดะ ตึ๊บเดะมึงจะร้องทำไมนักหนาแกะโอเค ปุ๊บปุ๊บ ทำกี่อันดีวะประมาณ6คอกดีปะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าสีใน Minecraft มันมีกี่สีอะ อ่ะได้ละคอกที่1 แล้วก็ทำประมาณห่างกันประมาณตรงนี้โอเค อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น7นะอ่ะยาว7ใช่ปะ1 1 2 3 4 5 6 7โอเคก็ อ่ะต้องถมอีกอะ ก็ตรงนี้จะเป็น6 2 3 4 5 6โอเค เดะโอ้โหตียาวตียาวตียาว เดะ คือ ทำไมกูไม่แบบมันช้าจังวะ <laughs> คือแบบมันช้ามากอะต้องเป็นแบบเพชรแล้วก็เอาไปไอ้นี่ป่ะไอเป็นอะไรนะ เป็นแบบเอาไป เขาเรียกอะไรวะ กูก็ลืมอ่ะช่างมันเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแล้วกันโอเคเดี๋ยวขอตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ ไอ้อย่างคือผมยังไม่รู้วิธีคราฟไอ้นี่เลย ไอ้เชือกเลยวะอ่ะต้องให้เสร็จก่อนนะ <laughs> อุ้ยกูละเซ็งโอเคตอนนี้ ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย2 3 4 5 6 7โอเค2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 7ปุ๊บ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 เดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยโอ้โหคือจะทำตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนนี้เลยเว้ย <laughs> คือแบบกูทำข้ามวันเลยหรือไงวะเนี่ยโอ้โห เดโอเค ก็ทำ6คอกดีหรือ6คอกหรือ4คอกดีวะ ไม่มั่นใจวะ เดี๋ยวตอนนี้เอา ให้เสร็จตอนนี้ก่อน3 4 7โอเค2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 7โอเค7พอดีอ่ะโอ้โหถมอีกแก เลยช่างมันเดี๋ยวเราค่อยถมอีกทีอ่ะ ตอนนี้เราก็มีฟาร์มแกะ4คอกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยกูแบบเริ่มโหดละโอเค ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับเริ่มโหดว่ามีฟาร์มแกะ4คอก <laughs> กูได้ชักหลอนละอะโอเค ปึ๊บเดโอ้โห ปึ๊บปึ๊บเจ็บเด ก็4เราจะทำสัก6คอกแล้วพอจะได้พอดีเลยเออพอดี6คอกอะเออ 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6นี่ตียาวไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้ก็จะเป็นเกษตรกรคนเลี้ยงแกะละแล้วจะทำแกะสีด้วยโอ้โหอ่ะก็มีคนบอกว่า ลืมเลยเมื่อเช้านี้อ่านคอมเมนต์อยู่ว่ามีคนบอกว่า พี่ทำอันนี้ทำอะไรนะ <laughs> ทำ บ้านขนแกะสีโอ้โห เดี๋ยวมึงจะไปอีกแล้วเหรอบ้านกูยังไม่ถมเสร็จเลยนะเว้ย เดี๋ยว ใจะเย็นใจะเย็น ใจะเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวกูงงกับดาบกูทำไมมาอยู่ตรงนี้โอเคอ่ะต้องสลับกันนะกูว่าทำไมโอ้โหตีไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่ทางนี้โว้ยบ้ามึงมา มึงมามึงมา โอ้โห คือมันไม่หันมาไว้มันไม่วิ่งมาเลยเออคือมันอะไรของมันวะ โอ้กูต้องถมอีกอะไรวะ เนี่ย creeper มันอันตรายตรงนี้แบบมันไม่ได้อันตรายหรอกแต่มันแบบทำให้เราปวดหัวได้เออ คือแบบมันกวนตีนอะ <laughs> คือแบบเป็นตัวอะไรที่กวนตีนมากเว้ยมันซอมบี้มันยังไม่กวนตีนขนาดนี้เออคือแบบมันทำให้เราหัวร้อนได้เว้ยคือแบบอ๋อกูสาขุดมามึงมาระเบิดทำให้เสียของอีกแหละอะไรแกเออดูดิ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บเลยโอ้โห ดูดิ คือมันแหว่งไว้มันแหว่งไปหมดเลยอ่ะเออ คือจะให้กูทำไงวะเนี่ย อ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บ ทำให้มันเท่ากันนะเออคือกูต้องมาแก้ใหม่หมดเลยเหรอวะ โอ้โหอ่ะเออ โอเค 1 2 1 2 3ก็ทำทางเดินประมาณ 3-4 ขั้นนะเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บเลย1นี่โอเค1 2นี่โอเค เดี๋ยว เลยเป็น1ขั้น ใส่เข้าไป 1 2 3 4 5 6 โห 7โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กูจะถมบ้านปลาหมึกเลยวะทีนี้ <laughs> ปลาหมึกมึงไม่มีบ้านละมึงไปไกลไปมึงย้ายได้แล้วเฮ้ย โอเคเดตึ๊บปึ๊บเดปึ๊บปึ๊บ อ่ะผมก็จะถมตรงนี้ให้หมดเลยนะเพราะว่า แกะเราจะได้มีบ้านอยู่เดโอ้โห ปึ๊บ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 จึ๊บปึ๊บเดโอเค โอ้โหไม่ต้องถางให้ยากนะเดไม่ต้องถางให้ยากลำบากเลยเห็นปะ <laughs> คือเราจะแค่ถมน้ำแค่นี้เองจบโอเคเดโอ้ย รู้สึกว่าหิวข้าวมากเลย ตอนนี้ 11 โมงว่ายังไม่กินข้าวเลย คือกูต้องอดอาหารเลยอะ ก็จะรีบทำให้เสร็จนะ เพราะว่าเราจะได้แบบ เฮ้ย เสร็จ จะได้เสร็จเร็วๆ โอเค เดี๋ยว เน่ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห น้ำมันลึกมากตรงนี้ เด โอ้โห เสร็จแล้วอะ แล้วก็เสร็จแล้ว 6 อันใช่ปะ เด ต่อมาเราก็จะทำไอ้นี่เว้ย ทำไอ้ เรียกว่าคอก ไม่ใช่คอกดิ ไอ้ที่เขาว่ารั้ว โอเค รั้วนะ เดี๋ยว ปึ๊บ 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 เฮ้ รั้วก็จะทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค รู้สึกว่าไม้เรามันจะไม่พอนะจ๊ะ เอา ชิบหายได้ประตู <laughs> จะทำรั้วเสร็จได้ประตูชิบหายละ อ่ะ ช่างมันแล้วกัน <laughs> กูไม่แก้ตัวเดียนไม่ถูกเลยชิป โอ้โห โอ้โห เซ็งชิบหาย โอเค เดี๋ยวขออาศัยแล้วกัน รั้วเราอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เมื่อกี้หลงอะ หลงว่ารั้ว บางทีเราก็หลงกันบ้างนะ หลงหลงลืมลืมกันบ้าง เราไม่ต้องไปใส่ใจ <laughs> โอ้โห ชิบหาย โคตรเซ็งเลย โอเค แต่ขออะ ใส่นี้นะ เราจะได้แบบขึ้นง่ายๆ ลงง่ายๆหน่อย เดะ ปึ๊บ ปึ๊บ เจอ ปึ๊บ เดะ โอ้โห โอ้โห แกะมึงจะร้องอะไรนักหนา โอเค ขึ้นง่ายตรงไหนล่ะ ดูดิ กูขึ้นก็ไม่ได้ตรงนี้ โอเค ก็ อ่ะ เปิดไปช่องหนึ่งนะ เราจะได้ขึ้นได้ง่ายหน่อย โอเค ปึ๊บ เดี๋ยว ช่องนี้แล้วกัน เนี่ย อ่ะ สักช่อง สักช่อง อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เนี่ย จะได้ง่าย โอเค ปึ๊บ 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 นะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงซอมบี้ อาจจะคิดไปเองก็ได้ เด้ เราแบบ ให้มันมาซอมบี้ขออย่างเดียว อย่ามี creeper มาก็พอละ แค่นี้กูก็พอใจละ กูไม่ได้เรื่องมากอะไรเลย โอเค ขอ อ่ะ ปึ๊บ ปักท็อตแถวนี้ให้หมดกันนะ เพราะว่ากลัวผีมันจะมากลัวพวก creeper มันจะมาด้วยเจ้านั่นไง ชัดเลยเห็นไหม skeleton โอ้โห ยิงแม่นซะด้วย เฮ้ย กูละเซ็งพวกนี้ คือ monster มันแบบชอบกดติ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว มึงมาจากไหนเนี่ยกูตกใจหมด โอ้โห ดูว่าปีศาจ โอเค ปุ๊บ ใส่ปุ๊บ ปุ๊บ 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 เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ใคร headshot เรา เมื่อกี้ใคร headshot เรา ใครเป็นเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของ โอ้ย กูละเซ็ง มึงลงมาทำไม มึงลงมา มึงลงมาทำไม มึงลงมาทำไม เอ้ย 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 มึงจะลงมาทำไม เอ้ย ไม่ได้ทำข้อของมึง ทำข้อของแกะนะจ๊ะ โอเค แต่ขอทำเพิ่มอีกสักหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่พอ เฮ้อ เนี่ย จึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บเนี่ย น่าคราวนี้น่าจะพอแล้วมั้งนะ ผมว่า 50 อันน่าจะพอละ อ่ะ ใส่เข้าไปก่อนตอนนี้ ปุ๊บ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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวกินแป๊บ คือสองมือมันก็เป็นแบบก็สะดวกอยู่นะแต่มันแบบเข้าใจปะคืออารมณ์คือแบบพอเราจะต่อปุ๊บแล้วมันอยู่ดีมันก็กินอาหารเองอ่ะ คือมันเสียอารมณ์เว้ยคือมันเข้าใจ ผมเป็นคนรีบปะคือแบบจะต่อปุ๊บมันก็กินอ่ะ อะไรวะ แต่ที่มันจะแบบจะรู้ว่าอันไหนมันจำเป็นกว่ากันคือคลิกซ้ายมันน่าจะจำเป็นกว่าคลิกขวานะใช่ป่าวะคลิกซ้ายถูกละ ไม่ใช่ดิคลิกขวาก็น่าจะเป็นจำเป็นกว่าคลิกซ้าย โหกูนี่หลอนละหลอนละโอเคผมว่าจะทำกรรไกรนะกรรไกรไปทำเนี่ยไปตัดขนแกะมาเราจะได้ขึ้นง่ายๆนะนี่โอ้โหเราต้องคิดแบบคิดเผื่อไว้เยอะ โอเคมึงมานี่ มึงมานี่เอาเดี๋ยว จึบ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 เอ๊ะ โอเคเอาแค่นี้พอ <laughs> เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแกะขี้เลือน <laughs> น้องขี้เลือนขึ้นเหรอควรไปหาหมอนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขอได้เพิ่มทำไอ้นี่กันนะทำอะไรเรียกอะไรนะ เนี่ย6อัน โอ้โหได้เยอะมากอ่ะ ก็ให้ทำเอาไว้ขึ้นนะไว้ขึ้นโดยเฉพาะเดี๋ยวไว้ขึ้นตรงริมนี่อ่ะ เดี๋ยว ก็ผมจะทำรั้วให้มันเต็มนะคือเราจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อยเนี่ยเห็นปะเวลาลากแกะมันจะได้ไม่ขึ้นตามเราโอ้โหเราแบบต้องคิดไว้เยอะๆเว้ยคิดเยอะๆ คิดเยอะๆหน่อยคิดนิดหน่อย เดี๋ยวโอ้โหอย่าผวนอย่าผวนพยายามอย่าผวน โอเคเดี๋ยวขอตีเข้าไป ปึ๊บเดะ นี่เดะ ใส่เข้าไปแล้วก็ขึ้น คือเหมือนได้ยินเสียงแมงมุมอยู่แถวนี้ อ๋อเจอละเจอละตรงนั้นนี่เองนั่นน่ะ โหมึงจะมาทำไมนักหนาว monster ฮะกูไม่ได้ต้อนรับมึงซะหน่อย โอเคน่าจะครบแล้วมั้ง ยัง เดะ มีมาได้ไงวะตรงนี้ ใครทำ โอเค ก็อ่ะต่อมาแล้วก็จะทำอันนี้นะ ผมว่าเอาไว้ part หน้าดีกว่านะ ก็ นั่นแหละก็ไว้ part หน้าเราจะมาเอาแกะลงแล้วก็ไปหาหญ้าดีกว่าไปหาพวกดอกไม้มาทำสีแกะด้วยนะก็ไว้เจอใหม่ part หน้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ bye bye